สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของโจทย์นะครับ ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้อัพคลิปโจทย์นะครับต่อไปนี้ก็จะอัพคลิปโจทย์นะครับ อย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่บ่อยเท่าที่ควรครับ แต่ก็ มีนะครับ มีตลอดนะครับ สลับกับคลิปท่องเที่ยวบ้างนะครับ เตาไฟฟ้านะครับ เตาหนึ่งนะครับ ประกอบด้วยลวดให้ความร้อนซึ่งมีความต้านทานนะครับ ถ้าความต้านทานเนี่ยนักเรียนจำไว้เลยว่าตัว R นะครับ resistance นะครับ resistance หน่วยเป็นโอห์มถูกแล้วนะครับ ต่อเข้ากับความต่างศักย์นะครับ คือ V หน่วยเป็นโวลต์นะครับ เป็นเวลา t นะครับ t ในทางฟิสิกส์เราจะใช้เป็น วินาทีนะครับ นั้นเราก็ต้อง คูณด้วย 60 ด้วยนะครับ หน่วยเป็นวินาที จงหาปริมาณความร้อนคือ Q นะครับ ความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับนักเรียน มันก็จะเท่ากับพลังงานไฟฟ้านะครับ และพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็ คือนะครับนักเรียนต้องจำว่า PT นะครับ W เท่ากับ PT ก็คือ กำลังนะครับ คูณกับเวลานะครับ พลังงานไฟฟ้านะครับ เหมือนกับ ค่าไฟนะครับ เป็นกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ กิโลวัตต์นี่คือ กำลังแล้วก็ hour คือเวลานะครับ หรือหน่วยนะนั่นเองนะครับ ในทางไฟฟ้าในทางการไฟฟ้าเขาจะเรียกว่าหน่วยนะครับ 1หน่วยพลังงานไฟฟ้าคือกิโลวัตต์ hour นะครับ แต่เวลาเราคำนวณเราจะใช้วัตต์วินาทีนะครับ แล้วก็หน่วยละกี่บาทก็การไฟฟ้าก็ไปคิดมานะครับ ดังนั้น จำว่า W เท่ากับ PT นะครับ P ทีนี้เรามาดูนะครับว่าโจทย์เขาให้อะไรมานะครับ P นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับว่าเท่ากับ VI V เท่ากับ IR นะครับ เราก็จะได้ I กำลัง 2 R I เท่ากับ V ส่วน R ก็ได้ V กำลัง 2 ส่วน R R ตัด R ไปนะครับ ดังนั้นมันจะได้อยู่ 3 สูตร สูตรนี้เราก็ต้องเลือกสูตร V กำลัง 2 ส่วน R เพราะว่ามันมี V กับ R นะครับ แล้วก็ T นะครับ ทีนี้ก็แทนค่าไปเลย V กำลัง 2 ก็ 220 T ก็คือ 10 คูณ 60 นะครับ หารด้วย 48.4 นะครับ โอห์ม ส่วน 22 คูณ 22 มันจะได้ 484 นะครับ ดังนั้นเห็นไหมครับว่าโจทย์เขาต้องการให้เราหารลงตัวนะครับ 22 คูณ 22 ได้ 484 เติม0ไป 2 ตัวนะครับ 10 อีกตัวหนึ่ง 6 อีกตัวหนึ่ง ก็เหลือ 6 เดียวนะครับ เพราะว่าเอา 0 มาแทนนะครับ ส่วน 48.4 ข้างล่างเราเป็นจุดเนี่ย เราต้องเลื่อนไปทางขวานะครับ เพื่อให้จุดมันหายไปนะครับ เราก็ต้องเติม0ข้างบนด้วยนะครับ เลื่อนไปทางขวาแล้วเติมจุดนะครับ ข้างล่างก็จะเหลือ 484 เพราะเราเลื่อนจุดมาทางขวานะครับ ก็เติมจุด นี่ก็ตัดได้เลยนะครับ ก็ได้ 1 แล้ว 0 5 ตัวนะครับ ก็คือ 6 คูณ 10 กำลัง 5 นะครับ หน่วยก็เป็นจูลนะครับ หน่วยพลังงานไฟฟ้านะครับ เป็นจูล เป็นจูลหรือวัตต์วินาทีนั่นเองนะ ก็ตอบข้อ 1 นะครับ โอเคนะครับ ก็ รอรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้นะครับ